แม่ผ่านด่านมาสามร้อยเจ็ดสิบห้าด่านแล้วมีมินิเกมแล้ว ไปเข้าไปเล่นกันดูซิว่าคราวนี้มินิเกมจะเป็นเกมอะไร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 
อุ๊ยแม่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 
ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้แม่กดไปที่ปากค้างคาว
โอ้ยปลาค้างคาวมันใกล้วันฮาโลวีนเนี่ย มันอยู่ในช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนมันก็เลยมีความโอ้โห
อ๋อ อุ๊ย
เราจะช่วยยังไงเนี่ยช่วยปลาไปไหนเนี่ยถวันอธิบายก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะช่วยปลาไปไหน จะยังไงเอาน้ำนี้ไปรีไซเคิลเหรอเอาน้ำเขียวไปรีไซเคิลแล้วก็
ใช่
แล้วก็ให้มันมาอันนี้เหรอเอ้ยยังไง เอาลองดูซิ
เอ้าอันนี้มันล็อกรวมแม่
เอาด้านข้างไม่ได้ต้องเอาริมซ้ายออกก่อนอ่าริมซ้ายออก แล้วเอาไหนออกดี ติดติดข้างบนติดข้างบน อ่า
อืม
อ่า
ไหน
เฮ้ ยอ๋อเอาน้ำเสียไปลงถังขยะแค่นี้เองแล้วก็ไม่ให้มันมาเข้าป่าแค่นี้ก็ชนะแล้ว
มามา ไม่แม่ไม่ใช่มันมีอันที่กั้นตรงนี้อยู่มันจะมีดูเลื่อนไปแบบนี้นี่
อ๋อมันมีที่คั่นมันก็เลยไปไม่ได้โอ้ชนะแล้วเย
เออ ใช่ โอ้ยเก่งไง
้ เก่งโคตร